ครับผมวันนี้นะครับกับ NISSAN Big M นะครับจอโค้งปี สามสิบเก้า พวงมาลัย power นะครับคันนี้นะครับ ตัวพิเศษด้วยนะครับ สวยๆนะครับ ตัวพิเศษยังไงนะครับ ปรับพวงมาลัยได้นะครับคันนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆนะครับ ปรับให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับผม ดูสีสันรอบคันนิดนึงนะครับ สีสันนะครับรอบคัน แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าเดี๋ยวดูนะครับ คันนี้ได้กันชนท้ายเดิมมาด้วยนะครับอ่ากันชนท้ายเดิมโรงงานนะครับผม สวยๆนะครับ มือเปิดกลางนะครับคันนี้มาในกระบะแม็กไลเนอร์นะครับตะขอข้างเลดมีมาให้นะครับผม อ่ามี เอ่อยางอะไหล่ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึงนะครับ เอ่อกันเซนะครับกันโยกนะครับผม ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยนะครับ ไฟเลี้ยวยัง ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่แตกไม่ลานนะครับ ล้อแม็กนะครับคันนี้ยางดีสี่เส้นครับผม โดยรวมนะครับ รอบคัน สงสวยนะครับ ขับดีนะครับ เมื่อกี้ขับมารอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะทดลองขับให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้สตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับผม เสียงเครื่องนะครับ ติดนิ่มเลยนะครับ ผมคันนี้นะครับ เครื่องไดเรกนะครับ ไม่ใช่หัวเผานะครับ ผม อ่าเป็น เอ่อ ไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับ เครื่องนะครับ ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผม รับประกันเต็มร้อยเครื่องคันนี้นะครับ ผม โอเค เดี๋ยวเราดู ภายในนิดนึงนะครับ ผม จะดูภายในนะครับ ภายใน ภายในครับ อ่าภายในสวยๆแอร์เย็นๆนะครับ ผม อ่าแผงประตูขวาซ้ายนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ด้านหลังก็เบาะไม่มีฉีกมีขาดนะครับ ด้านบนสวยนะครับ ผม เดี๋ยวให้น้องปรับพวงมาลัยนิดนึงนะครับ ผมอ่าปรับพวงมาลัยให้ดูนิดนึงครับ อันนี้ตัวพิเศษเนาะอ่าพวงมาลัยปรับได้นะครับ ผม อ่าปรับขึ้นปรับลงนะครับอ่าโยกขึ้นโยกลงนะครับ ผมอ่าปรับยังไงฮะดูครับมีมีโยกให้นะครับ อ่าตัวพิเศษปรับได้นะครับ ให้เข้ากับสรีระของผู้ใช้งานนะครับ ผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปทดลองขับให้ดูนิดนิดนึงนะครับ เอ่อคัสซีนะครับ ผมจะให้ดูคัสซีนะครับคัสซีสวยนะครับ อ่า คัสซีสวยนะครับ คัสซี เจ้าของมีการ เอ่อพ่น เก็บกันสนิมมาให้นะครับเอ่อพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยเลยคันนี้นะครับ เอ่อก็แต่งนิดๆหน่อยๆพอสมควรนะครับเอ่อมีระบบ กันเซนะครับกันโคลงนะครับผม น่าจะขับดีน่าดูนะครับเดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็เข้ามานั่งในรถเรียบร้อยนะครับเอ่อก่อนจะออกตัวก็เช็คระบบนะครับเอ่อเบรกมือนะครับใช้ได้นะครับผม หน้าปัดใช้ได้นะครับอ่าเลขไมล์นะครับ แสนสองหมื่นโลนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ เอ่อ แอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็น โอเคครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ออกตัวกันนะครับผม อ่าแต่ดังนะครับผม ออกตัวครับพวงมาลัย power นะครับขับมือเดียวนะครับเบาๆเลยคันนี้ครับเบาๆเลยนะครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวเราก็ กำลังออกตัวนะครับตอนนี้ขับมือเดียวก่อนนะครับถือกล้องเองนะครับผม อ่า ถือกล้องแข่งขับมือเดียวก็ขับได้นะครับความเบาของมันนะครับ อ่าตอนนี้ก็สาขาเราอยู่ตรงนี้นะครับเอ่อกำลังสร้างนะครับโชว์รูมเนาะอ่าตอนนี้ก็เป็นป้อมตำรวจยางซ้ายนะครับผมเออผมก็ทำที่จอดรถไว้นะครับผมอ่าโอเคครับผม เดี๋ยวออกตัวนะครับเกียร์สองครับผมอ่า ก็ พุ่งดีนะครับคันนี้พุ่งดี ใช้ได้ศูนย์นะครับลองศูนย์ครับศูนย์ดีนะครับปล่อยมือได้เลยนะครับผมอ่าทางเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึงเนาะโอเคครับถือว่าใช้ได้ขนาดนี้นะครับ อัตราเร่งเร่งดีนะครับโอ้เร่งพุ่งปูดปาดนะครับ Big M นะครับเครื่องแรงนะครับ Big M ขอบอกนะครับ อ่าเครื่องสมบูรณ์สมบูรณ์นี่มีร้อยสี่ร้อยห้านะครับโอ้ Big M นะครับ อ่าเฟืองท้ายนะครับไม่หอนนะครับผมเฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ เฟืองเกียร์ไม่มีหลุดนะครับผมอ่าเฟืองเกียร์ไม่มีหลุดแอร์ก็เย็นด้วยนะครับคันนี้ ปูดปาดเลยใช้ได้ครับผม ช่วงล่างดีครับอ่านิ่มนวลนะครับผม มีกันเซให้ด้วยนะครับคันนี้ยางดีสี่เส้น ถือว่าใช้ได้นะครับผมคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทดลองเบรกกันนิดนึงเนาะ อ่ากลางโค้งเลยนะครับ โอเคครับเบรกเบรกมาครับเบรกแตะนี่ตึงเลยนะครับมา ใช้ได้ครับเบรกไม่หายครับผม อ่าโอเคครับตอนนี้ผมวิ่งอยู่เส้นสุโขทัยบางระกำนะครับถ้ามาจากบางระกำก็จะวิ่ง ใช้ถนนเส้นนี้นะครับอ่าผ่านหน้าร้านผมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวกลับลำตรงนี้เลยครับ ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ Nissan Big M ปี สามเก้า นะครับพวงมาลัย power ตัวพิเศษนะครับพวงมาลัยปรับได้นะครับผม คันนี้อัตราเร่งดีนะครับเครื่องเฟืองท้ายเฟืองเกียร์ ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับผม รถขับดีนะครับผม ทรงก็สวยนะครับ อ่าพี่ๆนะครับหาใช้งานนะครับคันนี้ครับผมแนะนำนะครับพวงมาลัยก็เบานะครับเบาเหมือนรถเก๋งเลยนะครับผม มาทดลองขับได้นะครับที่ตำบลยางซ้ายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับก่อนเข้ามานะครับโทรหาผมนิดนึงนะครับเพราะว่าผมวิ่งหารถทุกวันนะครับกลัวจะ เวลาไม่ตรงกันเนาะเดี๋ยวจะมาฟาวนะครับมาไม่เจอนะครับพี่ อ่าเดี๋ยวดูคัสซีให้ชัดๆอีกทีนะครับอ่าคัสซี สวยครับมีพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าเจ้าของก็คนเล่นรถระดับหนึ่งเนาะก็ ช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ทำมาดีครับขับได้ดีเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวราคานะครับผมจะเปิดราคาไปให้เลยนะครับผม ราคานะครับเปิดอยู่ที่หนึ่งแสน ห้าพันบาทนะครับผม หนึ่งแสนห้าพันบาทนะครับหากพี่ๆสนใจนะครับ หรือว่าชอบใน Nissan Big M คันนี้นะครับลองโทรเข้ามานะครับ สอบถามกันได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า นะครับผมรถมือสองสุโขทัยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ NISSAN Big M ปี สามเก้า พวงมาลัย power ตัวพิเศษนะครับพวงมาลัยปรับได้นะครับพวงมาลัยด้านในปรับได้ด้วยนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับผมหากพี่ๆนะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับ การรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้พี่ๆนะครับฝากกดติดตามทางช่องรถมือสองสุโขทัยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้หารถดีๆรถใหม่ๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมอันนี้สวัสดีครับ